สวัสดีค่ะ คุณแม่
สวัสดีค่
จ้
นาง
ะ
า จ้าสวัสดีค่ะเนาะ
ค่ะ
มาตรวจอันนี้เขาถือว่ามื้อนี้สิเหลือสิบสองเนาะ
จ้า
สิบสองเบิ
มื้อนี้วันที่สิบ
เหลืออีกสาม
ดมือมือนี่
สอง
มื้อ
กลางโค้งบ่เอออีกสามมื้อเนาะเลขออกเนาะขอนว่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เด้เนาะแม่เนาะ
แมนแมนโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
ค่ะ เป็นยังไงมีการเปลี่ยนแปลงบ่
บอตัวเลขไม่เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงแต่คน
เปลี่ยนแปลงแต่คนวันนั้นคุณยายนางให้แบบนี้เนาะ
อืมนะมันก็ตัวเก่านั่นตัว
เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน
อันนี้ ตัวเก่าเถอะดี
เพิ่มมาแค่เลขสามตัวเนาะแม่
อืมอืม
แปดห้าหนึ่ง
กับ
กับสามห้าหนึ่ง
สาม อืม
อ่า
บ่ขย่อนออกจักหน่อยนะบ่ให้หน่อยโตลง
เท่านั้น บอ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 ขย้อนได้มิแต่สิเพิ่มยังวะ
คุณ อืมคุณแม่นางเพิ่มรางนี่น่ะ ตามที่ของคุณแม่นางมีศูนย์เจ็ดมานำของหนูบ่มี
ศูนย์เจ็ดจังได้ใช่
ฮันเดตัวกันน่ะเจ็ดเจ็ดและศูนย์เจ็ด
เออเออเออ
นั่น
บ่แม่นศูนย์เจ็ดดินี่เก้าเจ็ดเถอะดินี่
โอ้เก้าเจ็ดบ่ก็ก็บ่มีคือเก่าแน่นี่
อืม
แสดงว่าคุณยายนางเพิ่มเลขได้มือนี่
หันล่ะมีเพิ่มแค่นั้น เออ
มันสิได้เฮ็ดตัวน้อยๆไว้ดินี่บาด
เพิ่มเลขบ่
เนาะเดี๋ยวหนู
อืม
บ่น้อยละเอาลงหันโลดเนี่ยเปียง
เขียนใหม่ก่อนเด้อ โค้งสุดท้ายก่อน
เอาเขียนตัวน้อยลงกว่าเก่าเด้อบัดนี้ค่อยสิเบิด
เออ
แน่นเพราะว่าตอนนี้ได้หน้ากระดาษหนึ่งแล้ว
เออ
ค่ะได้หนึ่งหน้ากระดาษแล้ว
ค่อยสิเบิดติ
เดี๋ยวสิเอาแฟ้มใหญ่ๆมาให้ไอรี่อยู่
ค่ะคันใส่รถก็สิห้อมเต็มดอกเครื่องหนึงดอก
เอ้ยเครื่อง
อืม
รถปิกอัพบ่
กระบะหนึ่งดอก อืม
เอาตัวน้อยลงก็ได้ดอกตัวเลข
ไม่น่าคือว่าตัดออกให้เหลือหน่อยๆห่างเนี่ย
จักตัวตัดตัวใดตัดตัวใดออกตัวนั้นมัน
ก็เสียดาย
อีหลีดิ
ตัดบ่ได้
มีแต่เลขมันสวยทั้งนั้นเลยแม่ก็เก็บไว้มืองวดรุ่นมากก็เอาของเก่านี่ออก ขี้ออกตัวหนึ่งไปจั่งซี้นะเลขข่อยนะคือข่อยตัดไว้แบบนั้นเลย เอาเอาตัวใดออกออกเอาตัวใด
แม่นางยายนาง
ลงคือตัวนั้นออกไปหมดโลดจั่งซี้
กระสันเฮาเห็นสิแบงสัน
เฮ็ดไหนหึมามา
บอก FC เบิ่งดีๆ ตัวใดแม่นางตัดคือ
อืม
ออกตัวนั้น
ตัวนั้นล่ะเอาตัวนั้นโลด
บ่ต้องซื้อซุ่มที่โชว์อยู่นี่
บ่บ่บ่ซื้อเด้อซุมนี้บ่เอา
เออ เออ
อืมเอาแต่ตัวตัด
ตัววัน
เออ
แม่นางไปวัดดูดูได้เลขปู
บ่บ่บ่มีไผเด้เนาะมีแต่ไปเลี้ยงหมา
ศูนย์ปฏิบัติธรรมมา เอาปูบ่อยู่บ่
ปู่บ่อยู่นี่
อ๋อ
เอาคือไปบิณฑบาตอยู่ค่ะ
ไปบินสองตัวสองตัวเท่านั้น
สอง
เนี่ย
พากันอืม
องค์
สององค์
อย่าวางสั่นเถอะ
ไปบินสอง
เป็น
ไปบิน
องค์
สององค์
มาเพียหมา
แน่
โอ้ยเว้าไปทั่วเลย
ข้อยก็เอาก็อีหลีนั่นตัวเนาะไปบินเข้ามาเพียหมาแท้ดิมานี่
อ้าวก็ได้บุญคือเก่านั่นล่ะเฮาทานดอก
อ๋อ
ข้อยก็หุงข้าวไว้ทางนี้
เพราะว่า
โอ้
มานี่ข้อยก็เอา
ฉันนั่นแหละก็เอามาเกลือ
แม่น
อืมทุ่มจีนเป็นอัน
อืม
เออเดี๋ยว
นี้เนาะเป็นเศษมันเนาะแม่เนาะ
ของยายอ่อนน่ะแฮงตะสร้างเดี๋ยวนี้น่ะขนโป่งหมดแล้วของยายแซม
บ่แม่น บ่แม่นหมาข้อยหมาข้อยบ่ได้เอามาให้วัด
เออของยายแซมน่ะข้อยลืมข้อยเว้าลืม แฮงไปตะรุตน
จักโตแล้วแม่อยู่วัดนี่ทั้งหมดนี่
เจ็ดอยู่วัดเจ็ดเบิ่งเบิ่งบ่แม่นของปู่น่ะเจ็ดของยายบุญน่ะ ลูกสามแม่สองเป็นห้านับดูบัดนี้
แหน่บ่อนสิบอกเลขบ่หั้นแม่ป้าบัดนี้
โอ้ย หลายโพด อย่านับเถอะ
อืม
กับสุนัขนะ
นี่น่ะ
เนาะ
เออพี่มานับเลขเฮาพี่มันค่อยแม่น
เอาอันแม่นางผู้หมาหลายๆนั่นบ่จ้าว่าซั่นเออว่าซั่น
อืม
ผู้มาหลายๆนั่นบ่ติ
เออ
อืม
อืมเด้
บอกกับคุณแม่นั่งไปก่อนแม่นั่งอารมณ์ดีมาก
จ้า
อืม
เลาอารมณ์ดีอยู่ดอก
จักสิบ่ดีจั่งไหนคันบ่ดีก็หน้าเหี่ยวกว่านี้เท่านั้นน่ะ
คันมาหาเลา เออ
อืม
เนาะ
เลาเกิดแต่โดนแล้วยังผู้งามๆ
เอา
เอาบัดนี้สามตัวมีสองชุด
อยู่เห็นบ่
แม่น
อา
เขียนใส่กันนี่ลูกกับตัวกันเนี่ย
เอ่อต่อกันไปหันละ
เนาะ
เออต่อ
เอ่อ
เดี๋ยวหลอกกันนะค่ะท่านผู้ชม
อืม
จ้า
ไม่นั่งแล้วเขียนตูนน้อยน้อย
ขอเวลา เพราะว่า
อาขอเวลา
ใบเก่านี่มันเต็ม
ก่อน
ค่ะ
เตรียมหน้ากระดาษเลย
เดี๋ยวนางอันเดี๋ยวเว้านอกเวลาก็เด้อบัดนี้
บ่พอเขียน
คือว่าเจ้าไปอยู่อุดรเจ้ากลับมามื้อ
ค่ะ
เนี่ยน้องได้ถ่ายคลิปอยู่อย่าฟ้าวถาม
ใดซั้น อืม อืม
เออเพิ่นกำลังลงคลิปอยู่นี่ถ่ายแล้วแม่ป้า
อืม
ค่อยถามบัดนี้เว้าเรื่องเลขเรานี่
อืม
FC จั่งใดสิได้สิถูกนี่
เอาเลขนี่
มีผู้ใดโทรมา
หั้นล่ะ
ตัวใด
ปรึกษาบ่แม่ตอนนี้
บ่บ่
อืม
บ่มีไผพอตู้นั้น
ไปวัดไปวาก็บ่ได้แม่นบ่
บ่บ่ได้หยังเลขก็ได้บ่มีผู้ให้เลขวัดน่ะปู่บ่อยู่
อา อ๋อ โอ้
ปู่สิไป
เฮามีแล้ว
ตู้หอยก็บ่อยู่แล้วติ
มา อืมปู่เลาไปธุระพู้นน่ะวัด
บ่
อยู่อยู่ได้เห็นอยู่หมู่บ้านนี่
ตาลเอนพู้นน่ะ
บ่ตู้หอย
พ่อมือ
ตู้หอยเลาไปโรงบาลตั่วตอนมาวัดมื้อนั้น
มาแล้ว
มาแล้วหมู่บ้านเห็นแล้วอยู่
มาแล้วปู่
อืม รึสิเอาอายุปู่รึสิเอาอายุปู่ผู้เพิ่นเสียชีวิตนั่นบ่มาเพิ่มอีกมันแฮ่งสิรกหน้ากระดาษเดะเว้าคือ
ปู่ยศ
เดี๋ยวของแม่นั่งนี่แหละส่วนมาก
เอาละของแม่นาง
เออ
อืม
ของเฮาสิไปเอาของผู้อื่นได้
ของแม่นางนี่ล่ะค่อย
อายุ
จั่งใด
แม่น
เท่าใดหั้นเจ็ดสิบเท่าใดอืม
ส่วนมากของ
บ่รู้จัก
อืม
แม่นางเข้า ไม่ต้องไปเอาของคนอื่นหรอก
อืมของเพิ่นเข้าอยู่แล้ว
แม่น
ของผู้อื่นมาก็บ่เข้า
แม่นางพันล้านนี่ล่ะ
แม่น
อืม
เพิ่มมาก็เป็น เอ่อศูนย์เอ่อเป็นเก้าเจ็ดบ่แม่นาง
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่แม่นพันล้าน
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเนาะเก้าเจ็ดก็เขียนคือเลขศูนย์
ปากกาใหญ่ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
ได้ ได้แล้วบาด
เฮ้ยเลขเก่า
เออเก้าเจ็ดไป
ได้เก้าเจ็ดแล้ว ตัวกันคือเจ็ดเจ็ดแม่นบ่แม่ป้า
อืม
ลางนั่งเด่นคือเก่าบ่แม่บ่มีบ่มี
แม่นแม่นแ
เดือนหก
บ่
ม่นตัวเก่า
สอง
วงตัวนี้บ่
อืม
เอาบัดนี้โชว์เนาะแม่เนาะ
โอ้ตัวนี้เอา
โชว์
อันสิบห้าน่ะแล้วบ่ให้ลงเด้อนี่สิเว้าฟังคันสิบห้าบ่มาคือ คือมาสิบแปดเลขนี่
เลย
มันมี
อู้สิบ
เอา
อยู่สอง
แปดซื้อบ่ได้ดอก
อือ
เลขละกิโลของแม่แม่
เอาบ่หลักกิโลเดี๋ยวของเราก็มีอยู่เนาะ
สุดของแม่เขายืนบ่
แม่น
อืม
อ๋อ
เข้าอยู่
มาตรงกัน
เอา
มาตรงกันเนาะ
มันตรงกัน เออคือ
แต่งวดนี้คิดว่าแปดน่าจะมาอยู่ที่แม่ มาแห้งซะเหลือเกินมัน
ตรงกันเราก็สามารถลงได้คือเก่าไปตรงกับผู้อื่นก็จังว่า
ก็นี่นี่แปดห้าหนึ่งเนาะ
เออนี่
บ่เป็นหยัง
แปดหนึ่งแปด
อู้สามห้าหนึ่งมากับคุณแม่คนนั้นเลยสามตัวเลยตัวนี้
แปดหนึ่งแปด สองแปดน่ะหนึ่งแปดสองแปดน่ะ
เออ
อ๋อโซ่ตัวเลขตัวนี้
กัน กันไว้เบิดแล้วแปดกับสามตัวเดียวกันเพิ่นก็ใส่
อืม
เมียน
แปดห้าหนึ่งเลย
มันมีเสี้ยนอันหนึงมึงบางหนึงเพิ่นให้แม่แม่นาง
อืม
อ่าศูนย์หกห้าเขาฮอดสามตัวเลขวิ่งเพิ่นงวดนี้เพิ่นก็ให้สามห้าหนึ่งมาตรงกันกับของคุณแม่นางเลย
คือกัน
เยอะ
อืม
อืม
ตรงกัน
เลขเลขมันสิ
บ่เป็นหยัง
คล้ายกัน มันตรงกัน
จำได้บ่งวดนั้นแม่นางล้านวิว
อืม
ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะบุ้ยสามตัวแตก FC ลังมาจากคุณจากทางใดบางทางใดปลาแดกกับผู้อึดกิน
อ่า
อัน
ตัวนี้เหลือบ่ล่ะปลาแดกครั้งใหญ่ๆเห็นแม่
โอ้ยก็ยังอยู่น่ะเนาะ
อ๋อหรือเอาไปแจกคนหมดแล้ว
ผู้นั่นก็มาเอากระปุกมาใส่ผู้นี้ก็เอาปุกมาใส่มันก็บ่ทันหมด
แม่นางเนาะใจดีดี FC เอามาฝากแล้วก็แบ่งปัน
เอามาแต่บึงกาฬปลาแดกน่ะงามโพดงามเหลือ
ได้ฮอดเสี้ยนหน่อยพุ่นแหล้ว
เออในหอเตี้ยนหน่อยเท่าหน่อยก็ได้ปลาแดกนะแม่นาง
นางนี่เดี๋ยวจักหน่อยบักฮุ่งน่ะห้อมพ่อตำ
ปลาแดก ซองมึงแล้วตัวว่าหั่น
อยู่ไส
ยายมัน
ซ้อมหมดแล้วมื้อนี้ก็สิปิดไปนำจักหน่อยอยู่
กูกูว่านศูนย์น่ะบ่หั่นบักม่วงนะ
ไปจับจองไว้แล้ว
เบิดแล้วค่ะบักม่วงมาเอาจนเบิด
ท่าอยู่หั่นยังซะดีตาดีได้ตาไว้เสีย
ไม่แม่บักม่วงของตัวนี้มันบ่อร่อยของมันแม่นางแต่ว่าตัวนี้มันแซ่บอีหลี
ม่วง
อัดบ่นี่เว้ากันอยู่
อาจค่ะ
อาดตัว
อันนั้นสามฤดูอันนี้มะม่วงแก้วมันเลยแสบ
เออ บ่เป็นหยังดอกเว้าธรรมดานี่ล่ะบ่อันนี้ดอก
เออ
เอาบัดนี้โค้งสุดท้ายแม่นางเนาะค่ะเดี๋ยวก่อนหวยออกก็มาอีกคือเก่าค่ะ ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายอีกรอบสอง
อืม
มื้อนี้ถือว่าคุณแม่นางเพิ่มเลขเนาะ
เพิ่มมาคือ
นี่บ่ต้องมานั่ง
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
โต
ค่ะ
เออ เพิ่มเก้าเจ็ดมานี่
ค่ะในส่วนตัวเลข
ตัวกันเจ็ดเจ็ดเนาะ
บนนี่ยังกะยังเหมือนเดิมเนาะค่ะ ก็คือเพิ่มมาแค่หางเดียวก็คือเก้าเจ็ดนะคะ เดี๋ยวรออีกเบิ่งว่าเพิ่นสิเพิ่มมาอีกบ่โค้งสุดท้ายมื้ออื่นมาอีกเพิ่นก็สิเพิ่มค่ะมาเท่าใดแฮ่งเพิ่มเหลืออยู่นั่นมองว่างอะเอา
แน่ไอ้พัน
เออยังเหลือ
จนเต็ม
คัน
ว่า
ยังเหลืออยู่เขียนได้อยู่
คันแม่นางตัดคือคือออกตัวนั้นแล้วดิ
ค่ะ
หาเออันหาเอซี่ใหญ่ๆมากกว่านี้แน่ซั่นไอ้พันว่าน่ะ
เลขแล้วแตะเก่า
กระดาษ A4 เนาะ
เอออาจเอซี่ใหญ่ๆแน่ว่าซั่นว่าน่ะ
อืม
มันน่ะมันมันคือค่าใจอยู่คือ อัน18กับ28นั่นล่ะ
โอ
คาใจเขียนไว้บ่คา
้
บ่บ่ค่า
ใจ
โอ้
บ่ให้เพิ่นลงหลายอัน
ย่านมันออกแมันบ่แม่ป้า
อันนี้คือเว้าว่า คือเว้าว่าให้เพิ่นพิจารณาเอานะ
โอ
บอกให้ฟังเนาะ
มัน้หลายโพดคันสิเอาตัวใดรักพี่เสียดายน้องเนาะ
เว้าให้ฟัง อืม
จักสิว่าจั่งใดนี่แม่ว่านะแต่ว่าแม่สิซื้ออยู่สองเออ18กับ10เอ้ยกับ 28
งวดนี้ไปเอาลอตเตอรี่มาไปแม่นาง
ยังบักอันนั้นก็บ่ทันลงมาขายมื้อเลขออกพุ่นเฮ้ยมันมาขายแต่ว่ามันจงไว้แม่อยู่นะ
โอ้ อืมก็ยังไม่นางเอามาหนึ่งห้าสามศูนย์เนาะเอออันสามห้าศูนย์
อืม เออ
เออ
อืม
สาม
สามหาศูนย์
อุ้ยก็แม่นออกแล้วมาที่หนึ่งได้เท่าไหร่ก็สามสิบล้าน
สามห้าศูนย์
โอ
สามสิบล้าน้เลยดิ
คุณน่ะเบ้ย
งวดนี้ก็คือเก่าน่ะ
ห้าใบ
ห้าใบ
ห้าใบบ่
น้อง
เอาเงินเดือนผู้เฒ่ามาซื้อจนเบิด
หาไป เพราะล่ะลูกสาวส่งมาสองพันเนาะ
เอาตินึก นึกว่าแม่น้องหมาอันเอาอันเงินเดือนผู้เฒ่ามาซื้อจนเบิดน้องหมา
สิจ้า
น้องหมาบ่
เลยบ่ได้กิน
กับบ่จ้าเนาะอืมก็ได้
ได้กิน น้องหมาบ่ได้กินข้าวเด้ก๋วยเตี๋ยวเงินผู้เฒ่ามาเลี้ยง
สิจ้ากับบ่จ้าเนาะฮึแม่นางนี่
บ่จ้าติ
จ้า
เอา
นี่ไม่เห็นเลย
ไปเบิ่งเอาเด้อ
นี่นะ
อันตัวตัวนี้น่ะ ตัวนี้กับตัวนี้น่ะให้เบิ่งเอาเนาะ
นี่เก้า
ค่ะ
แม่นบ่ไปตัดเอาไปตัดไปขี้เอาเนาะเราก็บ่รู้จัก
ในในตอนนี้ก็คือแม่นางมักหาหนึ่งนี่แห้ง
แม่น
มักจักเปอร์เซ็นต์นี่ล้านเลยบ่
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแหล้วเนาะ
เบ้า
อุ้ย
เบิ่งดูนี่58ก็เบิ่งดูนี่แต่มื้อ
หาไปก็งามแม่
เออมื้อมื้อแรกเลยที่ลงให้นี่น่ะ
ห้าแปดก็งาม
แม่นตั้งแต่ตองวด
มันมีหลายที่หลายสำนักอยู่ที่มีหากับหนึ่งที่มีหลายสำนักอยู่
ติ
ที่ใน YouTube ตรงกันกับของแม่นาง
อันนี้เลขน่ะบ่อนเลขเฮาหาเอานำกกไม้เนาะเฮาก็อันนั้นเอาเนาะเฮาล็อกเอา
โอ้เลขคำนวณของแม่
เลขสูตร
เลขคำนวณ
นางนี่ล่ะสูตร
คำนวณ
เลขสูตร
สูตรปลา
คำนวณ
คำนวณ
ตะเพียนเนาะแม่เนาะของคุณยายนางที่ดังระเบิดเถิดเทิง
ค่ะ
อ่า
อืม
แม่นาง
งวด
เดี๋ยว
สูตรปลาตะเพียน
สามศูนย์เด้
คัน อันนี้มาน่ะบ่
งวดสามศูนย์ที่ละวงเด้ศูนย์สามหรือสามศูนย์เนาะ
สวยว่าซั่นเจ้าว่า 30
สามศูนย์ตัวงวดนั่นเนาะ
สวยอยู่
อืม
สวยอยู่แม่มันจะกลับหัวบ่
ที่คนมีโชคมาติดตาม
อืม
หกสองน่ะมันจะกลับหัวบ่งอน
ก็ก็แม่ก็เศร้านั่นเด้ช่วงนั้นแม่ก็เศร้า
เป็นได้
ไอ้พันธุ์ก็มาว่า แม่เอ้ยคันบ่เฮ็ดว่ามีข้าวให้ลูกกินนี่แม่นบ่
แม่น FC
เฮ็ดมาได้นิดได้หน่อยก็ดี คือเก่าข้อยก็หัวก็เข้ามาได้สี่งวดนี้บ่เนาะ
เจ้าก็ว่าเจ้าเศร้าหั่นล่ะ
แต่ว่าเขาเขาพรรษาที่เฮาสัมภาษณ์กันตอนนั้น จนฮอดปีใหม่เนาะแม่เนาะตั้งแต่เขาพรรษาจนฮอดปีใหม่เลย
แม่น เต็มปีเต็มๆเลย
อืม
เนาะรถจอดอืมมาหาแม่นางเนาะ FC เนาะมาฮอดอันนี้
อืม
เต็มอยู่
คนดังก็มา
เดี๋ยวใกล้ละ
อันอันนั้นน่ะ อันเย็นจิต
ออกพรรษา
บ่ให้วิ่งบ่มีแต่อันหา
วิ่งเท่านี้
นั่น
เน้นหา
นั่นเด้
เดวิ่ง
โอ้นั่นบ่
เด่นห้ารองเก้า
ลองเก้าอืม
แต่ว่าเก่ามาก
หนูลืมวงตัวละ
ถ้าเด้อเก่ามากถ้าเด้อเก่ามามีเก่าหาตัวเดียว
เอา บัดนี้ ค่ะอีหยังไม่นั่งก็ให้เบิดแล้วเนาะเพิ่มก็เพิ่มแล้ว
จ้า เพิ่มเอา
เพิ่มก็คือเก้าเจ็ด
ลดเอาตัดตัวใดมันสิออกตัวนั้นให้พากันเด้อเพิ่มเอา
แต่แม่นางบอกว่าบ่ให้ออกคลิปเด้สิบแปดกับสองแปดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเจน
อืม อืม
แม่นค่ะให้พิจารณาเอาเองเด้อตัวนี้
หน่อยบ่ได้ออกคลิป เนาะค่ะ
พิจารณาเอาเอง
เพิ่นบอก เพิ่นบ่ได้ว่าให้ออกคลิปดอกแต่ตอนนั้นก็อัดคือเก่า
อันสามตัวนี่ให้ตัดเอามันบ่แม่นาง
อัดคือเก่าอัดเบาเอาบ่ให้
อืม
สามตัวให้
เขียน
ค่ะบ่ให้เขียน
ตัดเอาเอง
คือว่าให้อันสองหนึ่งแปดน่ะนะ
อื
แบบว่าให้ขี้เอา
ม แล้วก็ให้ไปวินเล่นเอาเนาะตัดเล่นเอาถ้ามักแต่ก็แม่นางแล้วบ่ให้เขียนลงเนาะ
แมนแมน มันสิหลายตัวโพดเพิ่นว่า
แม่นมันหลายตัว
ค่ะ
นะแต่ว่าอืมคันมาสิบแปดคันมาสองแปดก็โอเคแม่นบ่
ค่ะ
อันล่ะ
เออ
เอา
อ่ะคือมันออกออกอีหยังก็รุดโค้งบ่ <laughs> รุดโค้ง
จ้ารถโค้งเลยโค้ง
เลยโค้งหรือรุดโค้งล่ะ
ค่ะ เอาวันนี้
มันเลยกระดาษ
อืมมันเลยกระดาษโพดมันอันน้อย
เออแพนเบิ่งหน้าแม่นางก่อน เดี๋ยวเพื่อโค้งสุดท้ายหาปูเฮาเข้ามาเนาะแม่เนาะหาได้เลขลับเนาะ
เราบ่ได้มาดอกปู่น่ะเราสิมาหลังเลขออกพุ่นน่ะเพราะว่าเราไปอยู่วัดตาลเอ็นพุ่นไปหาลูกไปหาน้องเหมียวซะดิ
อ๋อ อืม
น้องเหมียวโทรมาให้มาเบิ่งคันมาหาเพิ่นแล้วน่ะอยากให้อยู่จักเดือนสองเดือน หรือว่าพุ่นน่ะใกล้ๆเข้าพรรษาค่อยเมียแล้วบัดอยากได้หยังมาเฮ็ดมาสร้างเพิ่นสิให้น้องว่าน่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ได้ให้เราลงไปซั่นดิ
จ้า
เพราะว่าเราส่งหนังสือมายี่สิบสามสิบกล่องพุ่นเนาะ
เอาไปแจกคนเบิดไปแม่ เหลือบ่
หมดแล้วบ่บ่เดียวหลายเดียวหน่อยๆหนึง
อืม
อันยี่สิบสี่กล่องส่งมาเที่ยวเดียวเจ้าสิวางเลย ตู้เรทเนาะไปเอาสองเที่ยวพุ่น
เจ้าค่าส่งนี่ก็หลายอยู่เดะเนาะ
ห้าพันเราส่งน่ะเราอยู่หันน่ะผัวเราก็ให้เดือนละห้าพันก็ส่งมาแม่สองพันต่อเดือนแม่นบ่จากนั้นแม่นหมดค่าหนังสือค่าอิหยังเราส่งมาตลอดนะ
ค่ะ
น้องเหมียวน่ะ แล้วก็เทิงส่งแนวกินแนวอยากไม่แม่
อืมเอา
โอ้ยบ่ได้ลูกเอาผัวฝรั่งน่ะจักเที่ยจักเที่ยเราก็บ่ได้ลูกเนาะ
ค่ะ
บัดนี้เราก็ได้ว่าเฮ็ดบุญไว้บ่เอาหรอกว่าซั่นนะว่านะ
ฮะ อื
บ่เอาดอกเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปก็ซื้อควายให้ยายย่านี่
เอา ค่ะเอาบัดนี้
สองแสนแปดนะ
บัดนี้ไงแม่นางให้พร FC นะ12นาทีแล้ว
ระบอกเลยระบอก
หมด ค่ะบ่เป็นหยัง
เอา
บ่เป็นหยัง
สุขดีเด้อร่ำร่ำรวยรวยเงินไหลน่องท่องไหลมาได้จ้าเด้อเดี๋ยวเจอกันหลังเลขออกเนาะ
จ้
ค่ะขอบคุณ
จ้า
า
แม่นางหลาย
สุขดีค่ะ
ๆค่ะ
จ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ะ
ยายนางอารมณ์บ่ดีตีนอนหัวกระตื่น.